วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ หลังจากที่เราออกมาจากภูหินร่องกล้า ตอนนี้ก็มากางเต็นท์เหมาลานนะครับ วันนี้เหมาลานเต็นท์เดียว ที่ไร่พิมมะเสน ไร่นี้ก็บรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้เต็นท์ผม คนเอ้ยเต็นท์เดียวเลย บรรยากาศ กลางคืนมันจะมองเห็น อันนี้อ่างเก็บน้ำเขาเรียกอ่างเก็บน้ำอะไรไม่รู้นะ มองเห็นด้านหน้าหมดเลยครับ ส่วนตรงนู้นเนี่ยจะเป็นวัดผาซ่อนแก้ว ส่วนผมก็กางอยู่นี่ เต็นท์ใต้กังหัน ใต้กังหัน ใต้กังหันลมเลยครับ เห็นเสากังหันลมหมดทุกต้นเลย แดดยังไม่ห้าโมงนะ อากาศเย็นๆครับ โอ้โห เมื่อคืนหนาวมากที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า หนาวสุดๆ อันนี้คือไร่พิมมะเสนนะครับผม เหมาลานคืนนี้ บรรยากาศตอนนี้นะครับผมที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อ คืนนี้พี่เหมาลานเต็นท์เดียวโดดๆ แดดกำลังจะตกนะ พระอาทิตย์กำลังจะตก ของยังกองอยู่นี่เลย เขายังไม่ปล่อยไฟมา รอปั๊มไอสูบลมที่นอนก่อน แล้วถึงจะเอาเข้าเต็นท์ นะ พระอาทิตย์กำลังจะตก โอ้ยเสียงวู้วู้วู้อะ ตรงจุดนี้จะมองเห็นกังหันลมเยอะเลยครับ เสียงวู้วู้วู้อะ กังหันลม เดี๋ยวคืนนี้จะดูดาวซะหน่อย โอ้ยดูแล้ว ดวงดาวน่าจะพราวพร่องเต็มท้องฟ้าเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับผม กางเต็นท์อยู่วันนี้ผมกางเต็นท์อยู่ใต้กังหันลมเนี่ย ได้ยินเสียงวู้วู้วู้ สำหรับอาหารในค่ำคืนนี้ก็มีหมูกระทะนะครับผม ชุดละน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมว่าน่าจะชุดละสามเก้าเก้าและสี่เก้าเก้านี่แหละ เข้ากับบรรยากาศ ที่พากใส่เสียงลงไปนี่ก็เพราะว่า ผมเปิดเพลงนะครับผม มันติดลิขสิทธิ์ เปิดเพลงแบบไม่เกรงใจใคร เพราะว่ามีอยู่เต็นท์เดียว เออ มีอยู่เต็นท์เดียวครับ นั่งกินหมูกระทะกันสองคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิวด้านล่างนะ มันมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าถ่ายจากกล้อง GoPro มันซูมไม่ได้ครับ ฟินสุดๆเลยครับบรรยากาศค่ำคืนนี้ ถ้าท่านใดไปเที่ยวเขาค้อก็แนะนำเลยนะครับผม ถ้ายังหาที่กางเต็นท์ไม่ได้ก็ จุดนี้เลยจุดที่ผมพักเนี่ย มันสามารถที่จะมองเห็นวิวได้แทบจะ สามร้อยหกสิบ องศานะ ไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะเห็นเห็นแน่ๆครับ กลางคืนโอ้โห ดาวพราวพรั่งทั่วท้องฟ้าเลย มองเห็นกังหันลมได้ทุกต้นเลยนะครับผม กลางคืนจะได้ยินเสียงกังหันหมุนวิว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  อืมกลางคืนแล้วมองลงมาข้างล่างจะเป็นอ่างเก็บน้ำใช่อ่างเก็บน้ำรัตนัยหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็เห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เห็นเขาตะเคียนโงะมองเห็นหมดเลยครับถ้าใครยังไม่มีที่พักก็แนะนำนะจุดนี้ไร่พิมมะเสนครับ หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนทางขึ้นก็ขึ้นทาง หน้าวัดแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็ตรงสวนไฮเดรนเยียนะครับสวนทุ่งดอกไม้มะกะเร็ดอะไฮเดรนเยียนะ ตอนนี้กินหมูกระทะเสร็จสองตายายก็นั่งผิงไฟต่อนะครับผม อากาศมันเย็นเย็นจริงๆเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ ก็เลยถือโอกาสถ่านยังไม่มอดก็นั่งผิงไฟกันสองตายาย ก่อนจะเข้านอน
บรรยากาศเช้านี้ที่ ทุ่งกังหันลม เขาค้อนะครับ โอ้ยนอนสบายมากสบายจนยังไม่อยากจะตื่นเลย โอ้โห อากาศเย็นนะเย็นแต่ไม่เท่าภูหินร่องกล้า แต่ก็เกือบเกือบอะ ตอนนี้มองไปมีหมอกบางๆนะครับผมด้านล่าง ก็สวยว่ะ ไม่ได้เอาเลนส์ซูมมาไม่งั้นจะซูม บรรยากาศดีมากเลย ตรงจุดนั้นน่ะน่าจะเป็นเขาตะเคียนโงะที่หมอกมันขึ้นเยอะๆอ่ะ หมอกขึ้นเยอะกว่าเขาเลย แล้วรูปทรงอ่ะใช่เลยผมว่าใช่เลย เขาตะเคียนโงะแน่เลย อืม บรรยากาศ ไกลๆโน้นก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้ว มองจากนี่เห็นนะครับผม กังหันทำงานเช้าๆ โอ้เสียงเวลามันโดนกระลมวิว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 อยู่นั่นน่ะ
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.